สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เป็นแพนิคทุกคนนะครับ วันนี้จะมาบอกว่าคลิปแพนิคที่ผมเคยทำไปตั้งแต่คลิปแรก จนถึงคลิปนี้นะครับ จะบอกว่าคลิปของผมที่ผมเคยทำไปที่เกี่ยวกับการรักษาโดยไม่ต้องใช้ยาหรือว่าการสู้ด้วยใจนะครับ คลิปนั้น ผมจะไม่ลบออกนะครับ ผมทำคลิปนั้นมาสำหรับคนที่ใจสู้นะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปนั้นมาเพื่อให้คนที่อ่อนดอยดูนะครับ ถ้าใจไม่สู้อ่อนแอ ไม่ต้องดู แล้วก็ไม่ต้องติดต่อผมมานะครับแล้วไม่ต้องเอาคลิปของผมหรือเอาอะไรที่เกี่ยวกับผม ไปแชร์ในกลุ่ม เด็ดขาดนะครับผมทนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับคนที่เป็นแพนิคมาพูดกับผมที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่เกี่ยวกับการสู้แพนิคด้วยใจนะครับ สำหรับคนที่อยากหาย ถ้าคุณใช้ยาเรื่องของคุณนะครับผมทำให้สำหรับคนที่เขาอยากสู้ด้วยใจเขารำคาญแพนิคมามากพอแล้วสำหรับคนพวกนี้ยังมีอยู่นะครับ คุณอย่าคิดว่าทุกคนจะอ่อนด้อยแบบคุณทุกคนนะครับ ถ้าคุณใจไม่สู้ คุณก็ไปโอ๋กันเองไปปลอบประโลมกันเองนะครับผมไม่มีหรอกครับมานั่งโอ๋กันอยู่อะ บอกเลย แล้วการที่คุณไปอยู่ในกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยด้วยกันคุณรู้ไหมสิ่งนั้นอ่ะเขาเรียกว่าการอุปทานหมู่ คุณรู้เปล่า คุณตื่นเช้ามาคุณต้องมารับรู้ว่าไอ้คนนั้นเป็นแพนิคไอ้คนนั้นทนไม่ไหวไอ้คนนี้อาการกำเริบ เพื่ออะไร คุณจะสะสมความป่วยของคุณไปเพื่ออะไร ผมอยากรู้จริงๆ เหมือนคุณอยากลืมแฟนเก่าคุณน่ะ คุณรักผู้หญิงคนนี้มากเลยคุณอยากลืมแฟนเก่ามากเลย คุณไปส่องแม่งดูทุกวัน ไปดูทุกวันไปกดไลค์ทุกวันไปส่องทุกวันไปนู่นไปนี่ทุกวัน แล้วให้เพื่อนมาโอ๋ อย่างนั้นเหรอ คนที่มันจะลืมแฟนเก่าจริงๆอ่ะมันต้องบล็อกทุกวิถีทาง อะไรที่บล็อกได้ก็บล็อกอะไรลืมได้ก็ลืมไป แพนิคก็เช่นกันนะครับ คุณก็ยังไปอุปทานหมู่กันอยู่นั่นแหละผมก็ไม่เข้าใจ ผมถึงบอกว่าต่อไปนี้อย่าเอาอะไรที่เกี่ยวกับผม ไปแชร์ แล้วก็ถ้าคุณใจไม่สู้ใจอ่อนดอย คุณไม่ต้องมาดูคลิปผม ผมไม่ได้ทำให้คุณดู ผมทำให้คนที่ใจสู้ดูนะครับมันเหมือนกับอะไรรู้ไหม มันเหมือนกับคนกลัวผีอ่ะ ที่ชอบด่าหนังผีอ่ะ หนังผีเขาทำให้คนที่ชอบดูหนังผีชอบความตื่นเต้นดู แต่คนที่กลัวผีกลับบอกว่ามึงสร้างหนังนี้มาทำอะไรอย่างนี้เหรอ มันแฟร์ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่อยากหายด้วยใจผมคุยด้วยได้ แต่ถ้าคุณอ่อนดอยคุณอย่าดู เท่านั้นเองนะครับวิธีการแก้ปัญหา อย่าทำให้ตรรกะมันป่วยไปมากกว่านี้เลยนะครับ แม่ผมสอนผมเสมอว่าไงรู้ไหม สำรวจตัวเอง ก่อนที่ตัวเองจะชิบหายนะครับแล้วต่อไปนี้ผมจะไม่ เสนอแนะวิธีการช่วยอะไรทั้งนั้นและพอนะครับ สวัสดีครับ